เปิดเพจทำเพจใน YouTube ได้ก็เพราะแรงบันดาลใจจากลูก เมื่อตอนที่น้องผิงผิงอายุ 3 ปีกว่าๆ น้องผิงไปดูรายการใน YouTube ดูบ่อยบ่อยบ่อยขึ้นแล้วน้องก็ดูเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เล่นอยู่ในช่อง YouTube อะ แล้วเขาเกิดแรงบันดาลใจอีกทีนึงเนาะว่าอยากจะมีช่อง YouTube ของตัวเองเขาก็เลยมาหาแม่ ถ้าตอนนั้นแม่ไม่ทำต่อไม่ค้นหาต่อ เพราะว่าเราไม่ชอบเสพพวกนี้เท่าไหร่เนาะแล้วทีนี้ถ้าแม่พูดไปว่าทำไม่เป็นหรอกทำไม่ได้ลูกแม่ทำไม่ได้แม่โทรศัพท์แม่มันเป็นเครื่องที่เป็นแบบจะตกรุ่นอยู่แล้ว หรือเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าแล้วคนอื่นเขาทำมานานแล้ว หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะพูดได้ปากของมนุษย์เนี่ยเนาะปากของเราเนี่ยแหละคือเราไม่อยากทำอ่ะแล้วเราก็จะพูดหาเหตุผลร้อยแปดพันประการที่จะบอกน้องไปใช่ไหมแต่อีแม่คนนี้ไม่ใช่อีแม่คนนี้เมื่อลูกบอกมา แม่ก็ก้าวหาค้นหาข้อมูล ว่าจะทำเพจ YouTube นี้ทำยังไง เปิดยังไง แล้วก็ลงมือทำทันทีทั้งที่ไม่พร้อมนะเพื่อนๆเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้แหละ iPhone 6 รุ่นนั้นสมัยนั้นอะมันเน็ตเราก็ยังแบบเป็นเติมเงินอยู่นะหรืออะไรก็ตามที่เราบอกว่าเรายังไม่พร้อมอะเราก็ถ้าลงมือทำเลยไม่คิดมากเลยนะสุดท้ายเราทำสำเร็จเราก็ดีใจและภูมิใจเราภูมิใจในตัวเองมากๆเลยว่า ลูกคือแรงบันดาลใจแล้วเราเป็นคนทำก้าวต่อไปสุดท้ายก็สำเร็จขอบคุณ